สรุปผลงานของทาง ซาริเยกันหน่อยนะครับผมซาริเยเบเลดิเยสปอร์นะครับทีมของ2นักตบสาวไทยนะครับชัชชุออนแล้วก็อัชราพรนะครับวันนี้ลงสนามในเกมนัดที่ 25 ของลีกนะฮะเจอกับทีม เพเทเท ปตทเนี่ยอันดับเขาอยู่สูงกว่านะครับผมสำหรับทางซาริเยนี่อยู่อันดับที่ 10 นะก่อนเกมซึ่งช่วงหลังผลงานของทางซาริเยเองก็ต้องบอกว่าดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับกระท่อนกระแท่นมาบ้างแต่ว่าถ้าพูดถึงผลงานโดยรวมของนักกีฬาไทยเนี่ยอย่างบิ๋มเนี่ยถือว่าทำแต้มได้เยอะมากนะครับในช่วงหลังอย่างเกมที่แล้วเนี่ยที่เจอกับทางด้านของกาลาตาสรายนะครับบิ๋มเนี่ยก็ทำไปทั้งหมด 21 คะแนนด้วยกันก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างดีนะฮะสำหรับน้องบุ๋มบิ๋มนะหรือแม้แต่น้องเพียวเองนะฮะช่วงหลังก็มีหลายๆเกมที่พวกเธอทำงานได้ดีเหมือนกันนะครับมันก็เป็นช่วงท้ายฤดูกาลฟอร์มมาเล่นของทางเซเยแต้มที่เก็บมาได้เนี่ยมันก็ทำให้พวกเธอเนี่ยการันตีที่จะไม่ตกชั้นในฤดูกาลนี้เป็นที่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่นักตบสาวไทยของเราก็เล่นได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องไปกดดันไปคาดหวังกับผลการแข่งขันเอาแค่ผลงานของทั้งสองคนในสนามไว้ให้มันดีที่สุดแล้วก็ช่วยทีมให้เล่นออกมาให้ทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับวันนี้เนี่ยทางซาริเยเจอกับปตทนะครับผมซึ่งทางปตทเองเนี่ยโอกาสผ่านเข้าไปเล่นในรอบ4ทีมมันก็ค่อนข้างยากแล้วเพราะว่าอันดับคะแนนก็ตามหลังทีมหัวตารางอยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผมแต่ก็พวกเธอก็ยังมีลุ้นที่จะไปเล่นในรอบชิงอันดับที่5ในวันนี้เนี่ยทางซาริเยก็จัดผู้เล่นชุดหลักลงสนามกันหมดเลยนะครับฮาซานเชลิกโค้ชของทางซาริเยก็ตัวเซตที่ต้นเกมเป็นลีลาได้ลงก่อนนะครับผมแต่ว่าช่วงหลังก็เปลี่ยนมาเป็นแมเวเบอร์ซิตลงเล่นแทนส่วนหัวเสา2คนก็เป็นอัชราไม่ใช่อัชราพรชัชชุออนนะครับจับคู่กับทางด้านของอลิซานดาเซนเซวิตนะส่วนบีหลังก็เป็นอัชราพรนะครับบอลสั้นวันนี้ถือว่ามาค่อนข้างแปลกใช้เบกุมเบอร์17นะครับคู่กับเซเซนนะครับเบอร์8นั่นเองนะครับเบอร์7บูสรานี่ไม่ได้เล่นนะก็เป็นสำรองมีชื่อเป็นผู้เล่นสำรองขณะที่ทางปตทเนี่ยนะครับวันนี้เพิ่งจะได้เห็นได้ดูฟอร์มนะ เอมิลิยาเดมิโตวาเนี่ย เบอร์14เล่นดีมากนะครับแล้วก็ตัวเซต อย่างซีลาชาลิสคานเนี่ยโห ออกบอลดีจริงๆนะครับยอมใจเลยว่า จ่ายดีมากนะครับหรือแม้แต่อเมดาคัมโปสนะครับหัวเสาจากบราซิลนะก็เคยเป็นผู้เล่นทีมชาติบราซิล เกมในนัดนี้นะครับเซตแรกในทางเซเยออกตัวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต้นเกมมีข้อผิดพลาดกันเยอะนะครับจังหวะเกมรุกก็ยังไม่ค่อยจะเข้าที่เข้าทางมากนักนะครับเลยทำให้ทางปตทชนะไปก่อนนะครับ 25-14 ก็ถือว่าเป็นการออกตัวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงเซตที่2เนี่ยทางเซเยต้นเกมถือว่าทำได้ดีมากขึ้นนะครับแม้ว่าจะโดนคู่แข่งนำไป 4-1 แต่ว่าก็ยังตามกลับมาตีเสมอได้ที่ 5-5 คือช่วงนั้นก็ต้องชมบอลเสิร์ฟของเพียวด้วยนะฮะในช่วงต้นเกมที่ทำให้ เกมรับของปตท.เนี่ยมีปัญหานะครับทำให้ซาริเยก็ตีเสมอได้แล้วก็เหมือนจะมีช่วงที่ทางซาริเยมีโอกาสได้เปรียบทำแต้มขึ้นนำแต่ว่าพอได้เล่นกันไปเล่นกันมาแล้วเนี่ยจังหวะที่เด็ดที่ขาดจังหวะเกมรับเสิร์ฟจังหวะเกมรุกของทางปตท.ก็ทำได้ดีกว่าบางช็อตบางครั้งบอลรับเสิร์ฟของทางปตท.ทำได้ไม่ค่อยดีแต่พวกเธอก็ยังมีจังหวะเกมสวนกลับที่ดีกว่านะครับทำให้สามารถที่จะเปลี่ยนบอลรับเสิร์ฟที่มันไม่ดีนั้นเนี่ยมาให้เป็นคะแนนได้นะเพียงกระทั่งเซเยบางช่วงบางตอนบอลรับเสิร์ฟไม่เข้าก็จะเสียไปเลยน้อยครั้งมากที่จังหวะบอลรับเสิร์ฟไม่ดีแล้วจะได้คะแนนกลับมานะฮะก็เลยทำให้เซตที่2เนี่ยพอเล่นกันไปช่วงกลางๆเกมซาเยก็เริ่มที่จะไปหลุดกันไปพลาดกันเองปตท.ก็ฉีกแต้มนำไปในช่วงท้ายแล้วก็ชนะไป 25-19 นะครับพอนำไป 2-0 ปุ๊บเนี่ยเข้าสู่ช่วงเซตที่3นะฮะซาเยถือว่าเซตที่3เล่นได้ดีมากนะครับเล่นได้ดีอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะจังหวะเกมเนี่ยข้อผิดพลาดลดลงไปเยอะมากนะครับแม้จังหวะคือมันเหมือนกับทางปตท.ในเซตที่2เลยบางช่วงบางตอนบอลรับไม่ค่อยดีแต่ว่าก็ยังสามารถทำ side out กลับมาทำคะแนนได้นะครับผู้เล่นเกมรุกทั้ง3คนนะครับทั้งเพียวทั้งเซนสวิตนะทั้งบุ๋มบิ๋มก็ทำแต้มได้ดีอย่างมากนะครับในช่วงเซตที่3รวมไปถึงจังหวะเกมรับด้วยได้หลายช็อตได้หลายแต้มก็สามารถที่จะทำเกมกลับมาได้ดีบวกกับทางปตท.เองนะฮะเซต3มีข้อผิดพลาดกันเองอยู่เยอะพอสมควรทำให้เกมค่อนข้างสูสีแม้ว่าพวกเธอจะมีช่วงที่นำ2คะแนน3คะแนนแต่ซาเยก็เป็นฝ่ายไล่มาได้ค่อนข้างดีด้วยนะฮะรวมไปถึงในช่วงท้ายเกมเนี่ยที่โอ้โหซาริเยมีโอกาสที่จะขึ้นนำนะฮะ23-22 ได้นะฮะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนกลับมานะครับเป็นโอกาสที่จะสามารถขึ้นคะแนนได้คือตลอดทั้งเกมเนี่ยซาริเยตามหลังมาโดยตลอดนะฮะตามหลัง2คะแนนแล้วก็ไล่มาเหลือ1โดนหนีไป2คะแนนแล้วก็ไล่กลับมาเหลือ1โดนหนีไป2คะแนนแล้วก็ไล่กลับมาเหลือ1อย่างที่บอกเลยจนกระทั่งช่วงท้ายเนี่ยทางทีมเปลี่ยนเอาลีลาลงมาเซตแล้วก็เปลี่ยนตัวเสิร์ฟเอาเอเชมเบอร์4ลงมาเสิร์ฟ แล้วก็ขึ้นนำ23-22 ได้นะครับ แต่จังหวะต่อมาเนี่ยบอลมันค่อนข้างที่จะคลุกคลิกนะฮะโต้กันไปโต้กันมาสุดท้ายจังหวะที่เด็ดที่ขาดของทางปตท.ทำไม่ดีกว่านะดิมิโตว่าตีเสมอเป็น 23-24 แล้วก็จังหวะต่อมานะครับโอกาสบุกของทางเซเยทำไม่ได้นะฮะตีไปเสีย แล้วก็ทำให้ปตท.ขึ้นนำ24-23 แล้วก็ลูกสุดท้ายนะคู่แข่งเสิร์ฟมานะครับเซเยก็รับไม่ค่อยดีแล้วจังหวะตีแก้ก็ตีไปติดบล็อกอีกนะครับสุดท้ายก็เป็นทางปตท.ชนะไป 25-23 นะครับสรุปผลงานเนี่ยทางปตท.ชนะไป 3-0 เซตนะครับ 25-14 25-19 แล้วก็ 25-23 คะแนนนะครับผมผู้เล่นทำแต้มสูงสุดนะครับก็เป็นเอมิลิยาเดมิโตวาทำไป 20 คะแนนนะครับผู้เล่นของทางปตท.นะขณะที่ทางเซเยทำแต้มสูงสุดเป็น อัชรพรนะฮะน้องเพียวทำไป15คะแนนรองลงมาของซาริเยก็เป็นอเล็กซานดราเซนเซวิชนะครับทำไป11ส่วนชัชชุออนทำไป9คะแนนนะครับในเกมนัดนี้ฟอร์มของ2นักตบสาวไทยนะครับเพียวเองบิ๋มเองก็ถือว่าวันนี้น้องๆทั้งคู่ก็ทำได้ดีนะครับเพียวเองเนี่ยผมไม่ได้ดูเกมก่อนหน้านี้นะไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าเราก็เห็นบางแมตช์โค้ชเขาก็จับเพียวไปเล่นหัวเสานะฮะมีช่วงที่ลงมาเล่นเกมรับเสริมให้กับทีมด้วยนะฮะก็เหมือนกับว่ามาช่วยในเกมรับของทีม มากขึ้นด้วยนะฮะในช่วงหลังๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่เพียวทำได้ดีอย่างมากนะครับขณะที่บิ๋มเองได้หลายช็อตได้หลายแต้มนะครับผมก็ ประสิทธิภาพในเกมรุกค่อนข้างเด็ดขาดคือเซต1เซต2อ่ะ ผมว่าทุกคนอ่ะ ฟอร์มยังไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่นะครับพอมาในเซต3เนี่ยจังหวะที่บิ๋มได้ตี ก็ทำแต้มได้ดีนะครับทำแต้มได้เยอะทีเดียวเพียงแต่ว่าวันนี้ โอกาสตีของบิ๋มมันก็ยังค่อนข้างน้อยอยู่นะก็เลยอาจจะไม่ได้คะแนนเยอะมากนะก็ได้แค่9แต้มนะครับแต่ถือว่าเยอะนะโดยรวมก็ถือว่าเยอะอยู่นะฮะวันนี้ อาจจะไม่ได้เป็นตัวเซตอาจจะไม่ใช่น้องลีลาด้วยไงถ้าเป็นน้องลีลาเล่นก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะน่าจะสบายๆนะ <laughs> นัดสุดท้ายนะครับซาริเยเนี่ยจะลงสนามพบกับไอดินเบเซฮีนะครับในวันที่1เมษายนเวลา 6 โมงเย็นเหมือนกันนะครับจะเล่นจบก่อนใครเพื่อนเลยนะสำหรับทางซาริเยคือทีมอื่นจะเล่นในวันที่2แล้วก็วันที่3ก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์แต่ทางซาริเยเนี่ยจะจบในวันศุกร์เลยนะครับวันศุกร์ก็จะจบฤดูกาลแล้วจะเป็นการทิ้งท้ายในการเล่นในบ้านนะครับที่บาเชคอย รอให้กำลังใจกันต่อในนัดสุดท้ายนะฮะเจอกับไอดินเบเซฮี